สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้จะพาน้องหมาออกไปย่าง ตอนนี้อากาศ ประมาณ-4 องศาจ้ะ หิมะตกปะปายพี่น้อง มึงนั่งมีหน้านะเฮาเฮา
จ้าตรงที่ทุกคนเห็นอยู่นี่จะเป็นโรงเรียนจ้า เป็นโรงเรียนอนุบาลไปถึงป.3จ้า ช่วงนี้หิมะมาแต่ก็ยังบ่หลายพี่น้อง แต่อากาศหนาวหนาวจ้าเพราะว่าลม แรงจ้า แต่สังเกตจะบ่ค่อยเห็นลมฟังเสียงเอาเนาะจ้าเพราะว่าใบไม้หล่นมาแล้วพี่น้อง
นานๆนางจะได้ออกบ้านเทื่อนึงพี่น้องจะประมาณนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2
Nej, vi tar höger.
เลี้ยงหมาบ่แม่นเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง นางมีนานี่ เพิ่นจะปล่อยบ่ได้นะจ้ะเพราะว่าปล่อยแล้วนางก็สิแล่นหน้าแล่นหลัง ก็ ต้องระมัดระวังนะจ้ะเดี๋ยวแล่นไปตัดหน้ารถเขาเจ้าก็สิยากอีกแต่คีรานี่นางจะบอกฟังก็เลยบ่ต้องล่ามก็ได้จ้ะ หนาวหนาวจ้ะพี่น้อง แล่นให้เหงื่อออกจักหน่อยก่อนจ้ะ ย่างแล้วลมแรงแล้วหนาว ที่จริงอากาศ-3 -4นี่ถ้าบ่ลมนี่ก็บ่ถือว่าหนาวปานใดเดะจ้ะนี่แต่พอดีมื้อนี้น่ะลมแรง ก็เลย หนาว ตรงด้านขวามือที่ทุกคนเห็นนี่จะเป็นโรงเรียนอนุบาลจ้ะเนี่ย ตั้งแต่ ปีกว่าไปถึง3 ปีนะจ้ะ 3-4 ปี บรรยากาศในหมู่บ้านช่วง หิมะบ่ทันได้มาก็จะประมาณนี้จ้ะ มื้อนี้จะเป็นวันหยุด วันอาทิตย์จ้ะเนี่ยก็เลย บ่ค่อยมีรถบ่ค่อยมีคนมาย่างพลุกพล่านจ้ะเพราะว่าอากาศลม อากาศหนาวน่ะแหมจ้ะแล้วก็ลมแรงปกตินี่ถ้าบ่ลมนี่ผู้เฒ่าจะออกมาย่างออกกำลังกายจ้ะเนี่ย แต่มื้อนี้น่ะ บ่มีจ้ะเงียบ ทุกคนก็เก็บตัวอยู่ในบ้านจ้ะ แต่นางๆสอง ตัวนี้บ่อยากอยู่จ้ะเนี่ย ต้องออกมาเลาะหนาวปานใดก็ต้องออกมาจ้ะ ทุกคนเห็นบ่จ้ะ สังเกตเบิ่งรั้วบ้านของคนสวีเดนเพิ่นเด้อจ้ะถ้าบ่มีรั้วก็คือบ่มีเลยจ้ะเพิ่นก็จะปล่อยถ้ามีก็จะเป็นรั้วไม้ประมาณนี้ล่ะจ้ะหรือว่าจะปลูกต้นไม้เป็น รั้วแทนน่ะจ้ะจะบ่มีรั้วคอนกรีตคือจั่ง อยู่เมืองไทยเดะจ้ะ เขาเจ้าอนุรักษ์ธรรมชาติ บ้านส่วนมากนี่ก็จะเป็นบ้านไม้กันจ้ะ บ้านไม้สองชั้น เพราะว่าสวีเดนนี่ป่าไม้เพิ่นหลายพี่น้อง ตัดจั่งใดก็บ่หวาดบ่ไหวบ่ หมดดอกจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าพอตัดแล้วเขาเจ้าก็ปลูกใหม่ทดแทนน่ะแหมจ้ะ ก็เลยหลาย ส่วนมากบ้านเรือนนี่ก็จะเป็นบ้านไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะบ้านปูนนี่ก็จะมีส่วนน้อยพี่น้อง จะเป็น บ้านเก่าๆเป็นอาคารโรงเรียนอิหยังจั่งซี้ก็จะเป็นไม้น่ะจ้ะ พอสร้างขึ้นมาใหม่นี่ก็ยังคงใช้ไม้คือเก่าน่ะจ้ะเป็นส่วนหลาย ปูนก็จะเป็นชั้นล่างประมาณนี้จ้ะ ตรงนี้ เขากำลังซ่อมแซมถนนจ้ะนะ เขาจะเฮ็ดเป็นวงเวียนน่ะจ้ะเวลารถ แล่นน่ะจ้ะ จะได้บ่ สวนทางกัน ด้านหน้าย่างลงไปนี่ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็น สนามกีฬาจ้ะสนามฟุตบอลของโรงเรียนมัธยม เอา ซั่วสิไปได้แต่ละก้าวพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เมืองนี้จะเป็นเมืองบ่ใหญ่พี่น้องเป็นเมืองน้อยๆนะจ้ะแต่บ้านเราก็จะเปรียบประมาณอำเภอน่ะจ้ะบ่แม่นตัวจังหวัด สงบเงียบบ่วุ่นวาย ผู้คนก็บ่หลาย แทบจะรู้จักกันไปหมดแล้วจ้ะเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองบ่ใหญ่ ด้านซ้ายนี่เป็นสนามกีฬานะเป็นสนาม ฟุตบอลสนามเทนนิสอยู่ในนั้นหมดนะจ๊ะ
จ้าตรงนี้จะเป็น สนามกีฬาประจำของเมืองนี้จ้ะ เป็นสนามฟุตบอล ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนจ้ะ
จ้ะตรงนี้จะเป็นบริเวณโรงเรียนมัธยม โรงเรียนนี่จะยาวที่สุดเลยจ้ะพี่น้องของเมืองนี่นะโรงเรียนมัธยมปลาย ยาว200 เมตรนะจ๊ะ มีอยู่3ชั้น4ชั้นนะจ๊ะแต่ยาว เบิ่งนางมีนาเพิ่น มักหยอกมักเล่นพี่น้อง จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ พา น้องหมาออกมาย่างออกกำลังกายเนาะจ้า เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นเอากระเป๋าเป้สะพายหลังมา จะพากัน ไป ซื้อผลไม้อยู่ร้านแขกนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เนาะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าฝากพี่น้อง ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า